DKS เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน
ใครมาเป่าวะ
พี่ครับ
เออ
ตบแม่ง
พ่อเป็นดาร์คเวเดอร์เหรอครับ
พ่อดาร์คเวเดอร์ มึงเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่อยู่กับช่องนะครับ Steep Family พบกับครับผมครับสอน Steep Family
พบกับแป๊บพบกับแป๊บ
เนี่ย
เอาละครับวันนี้นะครับอยู่กับพวกเราเหมือนเดิมนะครับอยู่กับหลายคนเลยนะครับวันนี้นะครับเรานะครับจะมาเล่นเกม Garry's Mod เหมือนเดิมนะครับในโหมด
ครับผม
โหมดอะไรนะ
โหมด Guess Who
Guess
อะไรเดดพูเดดพู
ไม่ใช่เดดพู
ใครรีบบอกว่าเดดพูวะ
เอาละครับก็นะครับมีมีใครบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็ลิงก์ใต้ล่าง description นะครับมีช่องของทุกคน
ดิ
ดิ description ทำไมลิ้นทำไมคลิปนี้ลิ้นพลันละลันกันหมดเลย
เอ้ยใกล้เฮ้ยแห้ง
ลิ้นเปรี้ยช่วงนี้
ลิ้นเปี้ย
อย่าลืม sub ช่องผมด้วยนะครับ
บ้า
ลิ้นเปรี้ยวนี่
ทุกคนก็อาจจะจำ
เดี๋ยวพี่อาร์ไม่ค่อยโปรโมทช่องเลยนะ
พิสกาพิสกาตอนนี้พิสกาเปิดกล้องอยู่ใช่ปะ
เปิดกล้อง
น้องๆอาจจะไม่รู้ว่าพิสกาคือใครเว้ยพิสกาเอานิ้วใหญ่จมูกได้สองสองนิ้วใหญ่จมูกเข้าไปเว้ย เพื่อเป็นเพื่อเป็นความบอกตัวตนใหญ่ยังใหญ่ใหญ่ยังใหญ่ยัง ใหญ่จมูก
เนี่ย
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็มาแย่ปากเสร็จแล้วก็มาแย่เสร็จแล้วก็มาแย่ปากพี่
กดกดที่ตัวคนกับไอ้ไอ้
พิสกาทำยังใหญ่จมูกเสร็จแล้วแย่ปาก
โอ้ยแย่แล้วเค็มมากเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาที่แย่ปากเสร็จแล้วไปแคะหูต่อ
เอาไปแค่
ใส่หูฟังไงฮะ
มาเลือกทีมครับมา
โอเค เลือกแล้ว
พร้อมจ้า
ไม่รู้เว้ยเฮ้ยพวกเราอาโคฮิดะ Thailand
อาโคฮิดะ
ไม่เอาชื่อนั้นเหรอที่เราเสนอ
พิสกาไม่
ไม่ดีไม่ดีพี่อย่าพูดออกสื่อ
กูอยู่อยู่คนละข้างกันเลย
งานเข้า
มันเยอะขนาดนี้วะ
พิสกาไม่เคยอยู่ข้างเดียวกับกูอ่ะ
บอกแล้วนี่กูกูนี่
ก๊อตหลุดไอ้ก๊อตหลุดนี่หว่า
ไอ้ก๊อตหลุด
เฮ้ยจะพูดทำไมล่ะเดี๋ยวคลิปมีตำหนิอุตส่าห์เงียบๆเข้าไปเงียบๆอยู่
น่าสงสารเขานะฮะ
น่าสงสารนะตอนนี้
คนเยอะมาก
มันเยอะเกินไปเปล่าวะ
อย่าบอกใครนะว่าผมหลุดโอเคไหม
ไอ้เหี้ยเกาะเกาะนี้เกาะนี้จะอยู่อย่างนี้ถ้า
เดี๋ยวทำไม เอ็น พี ซี แม่ง spawn เยอะจังวะ
โอ้ยโอ้โหกูยิงรัวเลยโอ้โหเลือดเหลือสิบ
ถึงถึงเนี่ยตอนขี้ตอนเยี่ยวดิมึงจะขี้เยี่ยว
ตาย
ไข่ไว้สัตว์แม่ง
เอา
หน้าหน้าประตูอ่ะยิงหน้าประตูอ่ะหน้าประตูหน้าประตู
ประตูประตูสัตว์ประตูเหี้ยเลย
เดี๋ยวยิงเลยเนี่ยตรงนี้ยิงเลยมันติดอยู่มันติดบั๊กอยู่ยิงเลยปืนใหญ่ยิงไปเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวนะได้เจอแล้ว
ตายดิ
นั่นแหละ
เอ้ย
เอ็น พี ซี ล้วนๆฉันเห็นนะคนที่เดินอยู่ตรงนั้นน่ะฉันเห็นนะ
อีโบทอีดอก
พี่ฟุก
ครับ
ยอดเยี่ยม
สัตว์
ใครวะ
มายะมายะอยู่นะ
ไปดูหนังข้างล่างตรงไปข้างล่าง
เฮ้ย overkill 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 สละชีพห้องน้ำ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 ออกไปได้มันโดนอยู่ออกไปได้
ฮะไหนอ่ะ
ยิงเลยยิงเลย
แม่งเยอะชิบหาย
ยิงได้เยอะเกิน
มันเท่ากันแล้วนี่
เยอะสัส
เท่าแล้วนี่
โอ้ย
เห็นนะทำอะไรตรงนั้นน่ะเราเห็นนะ
ตาม
ตึบ
ไม่
ตามฝั่ง
แบบ แบบ
ห้องหนัง
แบบมันเล็กพี่แบบมันเล็ก
อ้าวมันสี่สี่กันแล้วอ่ะแปด
ก็นี่ก็มึงเข้ามาเมื่อกี้ไงก็เลยเป็นสี่หาตกเลขเหรอ
ไม่มันเท่ากันแล้วนี่ผมเข้ามาได้ใช่ไหม
เออ
ได้
เออเอาดิ
เออแต่เฉียดหน้าเราไปนะ
ก็บอกก็บอกแล้วเอากอฮิดะ Thailand ต้องมาก่อนแล้วบินแรกอ่ะ
เอ็น พี ซี แม่งเยอะยิ่งหาย
กูแค่สอนไม่เคยได้อยู่ทีมเดียวกันเลยวะไปเหี้ย
ตอนนี้นะทีมฝั่งเราเออก็มีอะไรเนี่ยฮาเล่ชาลาล่าไข่
ฮาเรจันด้าไหมล่ะ
อะไรจันด้า
ฮาเล่ฮาเล่ชาลาลาล่า
ฮาเล่ชาลาล่าว่ะ
โอ้
ชาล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 า
โอ้ยูทัชไม่ชาลาลา
boom เชลกันเลยก็
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วมึงจะมาแออัดอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่มันแบร์ตายเลยไปไปเว้ยไอเอส
ใครเนี่ยอ๋อ
กอดไฟนี่ชื่ออะไรนะ
สุดหล่อก๊อตครับให้เรียกว่า
อันนั้นมันไปไม่ได้ไปไม่ได้
สุดหล่อก๊อตล่ะ
เลยเฮียก่อน
โอเคโอเคทำไมมียศนำหน้าด้วยวะชื่อเต็มป่ะเนี่ย
ไม่ชื่อเต็มผมชื่อไอ้เหี้ยก๊อตจักรพันธ์
ไอ้เหี้ยหาหายากจริงว่ะ
โอ้โห
มายะมายะว่าไงลูก
คะ
มายะมายะว่าไงข้างนอกจะมีตัวไหม
น่าจะมีนะ
ผมบอกเลยว่าตอนนี้พี่มายาไม่ได้แดกผมหรอก
ไอ้เหี้ย
พวกมึงอยู่ไหนกัน
เฟิร์สไม่มีทางเห็นผมได้หรอกผมผมโคตรเนียนพูดเลย
เนี่ยแม่เนี่ยไอ้เหี้ยสายตาแม่งล็อกแรกชิบหายเลย
เดี๋ยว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 
มันล็อกแรกทุกตัว
ไม่พูดเลยเมื่อกี้ว่าที่หาผมไม่เจออ่ะ
อ้าว
ไปแล้ว
ได้เรียบร้อย
แหมสัตว์นั่งนั่งบนถังไอ้เหี้ย
เจอก๊อตอีกแล้ว
ทำไมมันเดินหนีวะ
แต่เปล่าพี่ไม่ใช่ละมั้ง
เปิดดูดิไอ้ข้างไอ้ข้างไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีสักตัวว่ะ
ต้องมีสักตัวต้องมีสักตัว
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลุงหนวดขาวอยู่ไหนวะ
ผมบอกเลยพี่
มันไม่มันไม่ให้มองหน้าว่ะ
บอกเลยตอนนี้ผมนั่งอยู่ริมชายหาดนี่แบบโอ้โหสบาย
เออเอ้ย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 
อาเลจันด้าฉันบอกฉันรักเธอพี่ครับคนนี้เขาอยู่ตรงไอ้ตรงป้ายไอ้ที่มันเขียนว่า
ไหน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 
โอ้ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ใช่ละ
อุ้ยเอาก
ไอ้เหี้ยนี่มาเดินชนกู
ทำไมมันมองแบบล็อกแรกล็อกแรกตลอดวะ
เอ้า
เออ
ตัวเต็งตายว่ะ
ชิบหาย
ำยะฆ่าสกายวอล์กเกอร์
พ่อเป็นดาร์ธเวเดอร์
พ่อเป็นดาร์ธเวเดอร์
เสียงมันเป็นสจวต
ไอ้เหี้ย
เสียเลยตัดเสียงสจวตเสียเลย
เฮ้ยเหี้ยติดติดไอ้เหี้ยกูติด เอ็น พี ซี หัวเวยไอ้เหี้ยติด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 
แค่นี้ต้องติดด้วย เอ็น พี ซี อ่ะพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงดูมึงดูไอ้เหี้ยกูติดเนี่ยกูติดเนี่ยไม่ไม่นั่งไข่ไว้สัตว์เนี่ยเนี่ยกูติดจริงๆเนี่ยมึงดูดิ
ต้องฆ่ามันทิ้งต้องฆ่ามันทิ้ง
ฆ่าไอ้เหี้ยอะไร
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้เหี้ยติดติดติดพองตายกูติดแล้ว
ยิงพี่ยิงอ่ะยิงมันตายอ่ะยิงมันตายถึงออกได้
เออติดที่หัวที่เคยติดเนี่ยติดสัตว์เหรอ
น่าน่า
เด้งเด้งเลยอ่ะ
น่าสงสารเขาจริงๆ
เด้งไปไกลเลย
อะไรวะ
ขี้คือขี้คือ
เดี๋ยวนะ
หัวหน้าแก๊งอาโกอิดะเขาได้สิ้นชีพไปแล้วนะฮะ
เอาเหลือพี่เบิร์ดคนเดียวนี่หว่า
อะไรเฟิร์สมึงต้องระเบิดมึงต้องอัลลอก
อยู่ไหนกันวะ
อัลลอกมาอัลลอกมาโอ้อัลลอกมาอัลลอกมาเลยเร็ว
เนี่ยเนี่ยไอ้
ฮาเลฮาเลฮาโอ้โห
เนี่ยตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละนั่นน่ะไอ้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะที่มันเดินหนีนั่นน่ะ
ไอ้สัตว์
นั่นแหละกูว่าแล้ว
เลือดเหลือสอง
เลือดไม่ลดด้วย
ทำไมคนนี้มันเนียนจังวะ
เอาเลยยิงเลยอัลลอกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว overkill โอเค
อัลลอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เฟิร์ส
ไม่ใช่ว่ะ
นี่กูว่ามันอยู่ในห้องไอ้ห้อง
โอ้โหไอ้ก๊อฟมึงไปนั่งทำอะไรในนั้น
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลือดทำไมเลือดหน้าวะ
มึงนั่ง มึงนั่งอยู่บนเครื่องซักผ้าแหละอุ้ยหลุดปากหลุดปาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
ก็ก็กูขอโทษก็
ชนะ
อ้าว
อ้าวว้าว
สอน
ไม่ใช่ว่ะ
สอนให้กับว่ากูไม่ค่อยอยากไว้ใจพวกมึงนะเนี่ย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทครับ
ว่า
ตาหน้าเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าทีมชักว่าวไร้กาขนาดไหน
อ่ะอยู่ทีมเดียวตั้งแต่มึงแต่เมื่อไหร่วะ
เมื่อกี้เลยอ่ะพี่
มึงตั้งชื่อทีมเรียบร้อยเลย ไม่ปรึกษาสักค
กูย้ายทีมทันไหม
ำเออย้ายทันไหม
มึงมึงทีมชักว่าวแล้วนี่
เชื่อมั่นในตัวพวกเรา
เปลี่ยนทีม
เราจะพาพวกนายไปชนะเอง
เราจะชักว่าวไปด้วยกัน
ใช่
โอ้
ทีมชักว่าอีกทีมหนึ่งเกี่ยวเบ็ดไปไหนเหี้ย
โอ้ย
พูดเลยทะลึ่ง
เสือนี่
แย่แย่แย่เด็กดูเนี่ย
안녕하세요 안녕하세요 เนี่ย
น่ะตีตัวนั้นตีเลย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 ตรงนั้นตีเลย
โอ้เลือดรถพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้เปล่าเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ย
หนูเห็นพี่โบ๊ทเดินอยู่นะคะทางนั้นตรงนั้นน่ะ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
เฮ้ย คนร้องหน เมื่อกี้เห็นไปไหนแล้ววะ ที่ตัวอ๋อ
มันอยู่ตรงไหนกัน
เวเจอร์นี่
เฮ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหน
พี่โบ๊ททำไมต้องมาฆ่าพี่อาร์มใกล้ๆเราด้วยอ่ะ
โอ้พี่ปุ๊กเขาได้จากลาทีม
ทุกคนต้องต้องยิงต้องยิงระเบิดต้องยิงระเบิดไปรอบนึง
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ยิงไปรอบนึงอ่ะแล้วจะรู้ว่าแบบเขาคือใครเอาเอาหายตัวเฉยเลยอ่ะเอาไม่หายตัวท่า
ยิงแม่งเอื้อ
เหลือสองคน
ดูหนังสนุกจังเลย
เฮ้ยตรงนี้ไฟนะ
เขานั่งดูหนังอยู่เขาต้องอยู่ในห้องโรงหนังแน่ๆเลยพี่
ไอสัตว์ดูหนังบ้านพ่อบ้านป้ามึงอยู่ในห้องน้ำมั้ง
เฮ้ย มีมีดูหนังในห้องน้ำจริงนะคะ หนังโป๊อะ
อ่ะ
หนังโป๊นี่ดูในห้องน้ำ
มายะไปดูคอมเมนต์มายะทำไมพี่มายะพูดจัดจังคะแฟนคลับแฟนคลับ
เราไม่ได้อยากมาแค่คืน
คืน
ตาย
เนาะ
เห็นนะใครเดินตรงนั้นน่ะเห็นนะ
พูดกับน้องๆว่า กูไม่เคยหื่นกามเลย
เบื้องหลังเลยอ่ะน้อง
เป็นยามเหรอสอน
พี่โบ๊ทจะเดินออกไม่เดินมาขวา
กูไม่เคย
ไม่เห็นเราจริงเหรอเนี่ยนี่เราเดินผ่านหลายรอบแล้วนะ
โอ้ยติด
โอคิวเราเชื่อมั่นในตัวนาย
ใช่
โอเคสู้สู้เอาเว้ยเอา
สู้สู้
โอคิวชักว่าวจนตายเอ้า
ไปผมวะ
นี่เรา moonwalk รอแล้วเนี่ยเอาดีเอาดี
เดี๋ยวนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เต้นเต้น
อ๋อ
เต้นใส่ด้วย
เออแต่แต่
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตัวเล็กอะทำไมอะ
เฮ้ย
skill ไง
เนี่ย
ตายคนนั้นน่ะหัวหัวตะเถิก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี skill อะไรอะ
อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้องใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะเดินติดด้วย
นะยิงเลยยิงเลย
เอ็น พี ซี เยอะ
ยิงเลยระเบิดอ่ะเอ้าตายด้วย
ไม่ได้
ว้าว
ไม่เอาไม่ได้สั่งเงียบ
สุดยอดโอคิวสุดยอด
โอคิวสุดยอด เหลือคนสุดท้าย
บอกแล้ว
บอสบอสใหญ่
อย่ายิงนะโอคิวให้เอาให้ให้เอานั่นตีเออไล่ตี
เออบอสใหญ่ทาโกยากิเราต้องจัดการเขาให้ได้
เอากอฮิดะไอสัตว์
ทาโกยากิ วันนี้หิว
เฮ้ยนั่นเนี่ยข้างหลัง
ได้แบบตัวนี้เปล่า
เออเฮ้ยออกออกออกตัวแล้วออกตัวแล้ว
เฮ้ยเขาวิ่ง
เฮ้ยมันวิ่งมีพิรุธ
พิรุธ
เออพิรุธ
เฮ้ยซ้ายซ้ายเฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวเห็นเปลี่ยนตัวอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะเอออยู่ตรงนี้แหละสามตัวเนี้ยอยู่นี้แหละมันไม่เห็นเปลี่ยนตัวอยู่
ยิงยิงแม่งเลยยิงแม่ง
เอาเลย
โอ๊ยไม่โดนไม่ใช่ไอ้นี่
มีเสื้อเหลืองเปล่าเสื้อเหลืองเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างนอกเปลี่ยนตัวอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวเราใบ้ให้อ่ะพี่เขาหัวล้าน
เมื่อกี้เนี่ย ไอ้วิ่งวิ่งอ่ะ
เสื้อสูทเสื้อสูทเสื้อสูท
ไอคนหัวล้านอ่ะ
นั่นเออนั่งนั่งชมวิวอยู่นั่นนั่นน่ะแปลกแปลกปกติมันไม่ค่อยมี เอ็น พี ซี นั่งชมวิวตรงนั้น เออ
ศัตรูเหรอ
ตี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 เอา
ชื่อศัตรูเหรอ
โบ๊ท
ศัตรูอะไรอยู่ข้างเดียวกันครับพี่ดูด้วยผมอยู่ข้างเดียวกัน
ก็ได้แหละกูบอกมึงหลอกหลอกฝั่งตัวเองไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ยทำไมทำไม Windows มันสวยยังเลยวะ
Windows
Windows อะไร
Windows เอ็กซ์ พี ด้วย
เอ็กซ์ พี
เราใช้ Windows สิบ
เอ็กซ์ พี มอดอะไรมดมอดฟัตเตอร์
อ๋อพี่พี่สวยเฮ้ยคอมห้องคอมห้องคอม
มันอยู่ตรงไหนของส่วนนี้
ข้างบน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 
อ๋อ
เฮ้ยคนเสื้อสูทเสื้อสูทตัวเสื้อสูทตัวเสื้อสูท
ออกมาแล้วออกมาแล้วมั้งออกมาแล้วมั้ง
ลองยิง ลองยิงก่อนลองยิงก่อน
ตัวเสื้อสูทตัวเสื้อสูท
น่ะเออนั่นน่ะ
แน่แน่เนียนเนียน
ข้างหลังข้างหลังนะเข้าไปเลยนะเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เนียนเนียน
ให้จะเข้าข้างหลังคิดดีๆนะคะ มันเจ็บ
ตรงไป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 
เฮ้ยในห้องมีพิรุธเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ในห้องในห้อง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง เอ็ม ซี น่ะเดินชนกำแพงอยู่น่ะเดินชนกำแพงอยู่น่ะเออนั่นน่ะเออยิงเลยนั่นน่ะ
เออมัน
วิ่งนั่นน่ะเออยิงนั่นน่ะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังนั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละฟัน
ไม่ใช่
ฟัน
มันไม่ใช่หรอวะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
Windows เอ็กซ์ พี ใช่ Windows เอ็กซ์ พีนั่นน่ะ Windows เอ็กซ์ พี
อะไรวะ
เฮ้ยเราชนะแล้วพี่จบแล้ว
คือฟันไปแล้วรอบนึงไงเรื่องมันลด
เอ้ยไม่ใช่ซีไอ้หัดไอ้ไอ้นั่นชนะเราแพ้
ไว้
ได้
หากูเจอแล้วบอกกูนี่เนียนขั้นพ่อ
อยู่ในห้องน้
จะไปบอกเขาทำไมล่ะ
ำเออ
มึงจะมาแออัดอะไรกันตรงนี้เนี่ย
โอ้ย
โยมน้ำไปหาอะไรกินอ่ะ
โอ้ย
นี่บอกได้คำเดียวว่าขนาดสายลับ ซี ไอ เอ ก็ทำให้อะไรกูไม่ได้
ไอ้เฮียมึงจะติดเด้
เอ้ยเอ้ย
ช่วยกูที
เดี๋ยวเราออกมาเจอใครติดติดนี่บอมแม่ง
บอกเราสิเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปช่วยเอง
ไปเลย
เหี้ยเอ้ยในผับด้วยไอสัตว์วิ่งมีพิรุษนะมึงอ่ะ
อย่าเข้าด้านหลังนะ
เอาไม่ใช่
ออกแล้วโบ๊ทออกแล้ว ไอ้ที่นั่นมันอยู่อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยนี่หว่า
อย่าติดไอ้เฮียเอ้ยข้างล่างติดเนี่ยข้างล่างมันติดโอ้ยข้างล่างมันติด
พี่โบ๊ทโวยวายอะไร
โอ้ย
ที่โวยวายว่ะ
ข้างล่างติดว่ะ โอ้ย
เจอนี่เจองานนี่โมเจ
ไอ้เหี้ยมันมาข้างล่างมันบอมทีกูก็ตายเนี่ยโอ้ยติดเก้าอี้
เอ้ยกูติดกูติด เอ็น พี ซี
มาฆ่ากูเถอะมาฆ่ากูเถอะโอ้ยกูจากตายกูติดเก้าอี้กูไปไหนไม่ได้เนี่ย
ตอแหลสัตว์
ตอนไหน
เก้าอี้ไม่มี
อ้าวกูติดเองไอสัตว์
อ้าวใครตาย
ใครล่วงวะ
แล้ว
มาต้องเจอสายต้องเจอสายพีชีพ
ยกย้ายยกย้ายยกย้ายสารพกยกย้ายยกลิ้นพัน
วันนี้กูนั่งกูนั่งแอบบอกเลยไม่มีใครเห็นกูหรอก
ไปไหน
ไม่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
ใช่ป่ะโบ๊ท
ใช้ skill อีกแล้วเออ
โบ๊ทนั่งอยู่เหรอวะ
ใช่นั่งอยู่พี่นั่งแอบอยู่ในห้องเบียร์ใช่
ใช่วะ
เออห้องเบียร์พี่ห้องเบียร์
มาคนเยอะอย่าง
ตามมาติดเลย
ออดอใครเข้ามา
ใครเข้ามาวะ
เข้ามาวะ
ไม่รู้
กดไมค์คุยกับเขาเด็ก
Love you Miss you
อย่าตะโกนอย่าตะโกน
Want you
คนทำอะไรเนี่ย
นี่นี่กูติดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโบนนั่งอยู่นี่วะยิง
อะไร
กูยิง
อะไรเนี่ยใครเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
คือยังไม่ตายกันสักคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกมึงเผยตัวจริงมาไหมกูจะทำหมัน
ตอนนี้นะครับผมนั่งดู
ไม่ใช่
นั่งเล่นเมสเซจในโทรศัพท์ในห้องน้ำสบาย
ผมบอกเลยผมเป็นคน
วอลเกอร์
ทีมทีมนั้นอะไรเนี่ยยังไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลยอะไรวะ
สัตว์นี่ใครเนี่ย
ใครเป็นจุ่มลงในน้ำ
ไหนวะ
เฮ้ยเปลี่ยนตัวต่อหน้าต่อตาเฮียเลือดเหลือสาม
ใครวะ
ไอ้ดอกเอ็มดอกอ่ะใครอ่ะ
ป้องป้องมีป้อง
ป้องไอ้ป้องชักว่าวอ่ะ
ป้องมาสเตอร์เวชั่นพี่คือในคลิปจะมีชื่อกูถูกสักคลิปนึงเอาชิบหายกูเผลอวิ่งกู
เมื่อกี้มันอยู่กันเป็นกระจุกเลยนี่หว่า
นี่กู
เมื่อกี้เห็นล่องหนวิ่งมาแถวๆนี้
ถ่ายถ่ายรูปตกด้วยล่ะ
บอสคุง
Love you วัน
บอสคุง
อ้าว
ไปไหนล่ะ
เสียเสียกูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงมาอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ยคือแบบผ่านไปตรงไหนก็มีแต่ชื่อ
นะฮะตัวพ่อครับว่าไงครับตัวพ่อตัวพ่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังกูเอาเจ้าหมามานั่งเล่นด้วยสัตว์
เดี๋ยวมาพี่สอนแน่ระเบิดไปเลยพี่สอนนั่นแหละนั่นแหละ
โดน
โดนหนึ่งนะ
โดนดอกด้วย
เฮ้ยโทษโทษทีพอดีไม่เคยกินแห้วอ่ะ
เราชนะขอโทษนะ
ขอโทษทีชนะ
เออคือเราเราชนะไงแก
ตาที่แล้วเราก็ชนะไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ตาที่แล้วเราแพ้ตานี้เราชนะ
รอบนี้กูไม่ชนะใครเลยอะแก
สลับกัน
ใครใครไม่กด skill เล่นวะ
เราติด
หน้าบ้าเหมือนกูเลย
นั่นแหละดีดีแล้วแหละมายะ
ติด
ใครใครวันนี้ออดอสกดอน
เฮ้ย
ไม่รู้อยู่ๆก็จอยเข้ามา
เออ
เดี๋ยวผมจะพูดเกาหลีใส่ฮัลโหลเซล
เออฮาเซโยฮาเซโย
เหรอ
ฮาเซโยฮาเซโยฮาเซโย
มึงกดตัวพูดไหมอ่ะ
โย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 ฮาเซโย
เอาละฮะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า
ตีแล้วเลือดไม่ลด
ไปแล้วหนึ่ง
ผมบอกเลยว่าณจุดจุดนี้มันต้องมีตัวไหนซ่อนตัวอยู่ตรงนี้เป็นแน่
อันนี้สัตว์นี่ไม่รู้ว่าใครใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเดินอยู่ไม่ตีปั๊บอยู่ด้านซ้าย
โอ้ยตกใจไปตีท่อปตทตน่ะ
พี่มั่นใจไหมว่าไอเนี่ย
ฮะ
เอ้า
อุ้ย
ไม่น่า
แตกเลย
ใช่
ไม่ใช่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 
ใช่
เฮ้ยทำไม
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาเหลือสองคนเดียวนี่หว่า
สามเว้ยข้ามแล้วสามศพข้ามไปแล้วสามศพ
บอกเลยว่า
เฮ้ยเฮ้ย
แกฟรีแมนไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใบให้ว่าอยู่นอกบ้านอ่ะ
นี่เปล่าวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ยอมฆ่าตัวตายแล้วเมื่อกี้ผมฆ่าไปสามศพรถเดียวครับรถเดียวสามศพครับ
เอาเมื่อกี้ใครขวาง
อยู่หน้าบ้านอยู่ตรงไหน
มีคนขวาง
เฮ้ยพี่ผมฆ่าไปสามศพนะเว้ยพี่
ด้านหน้าบ้าน
อย่าตายนะเว้ยฆ่าไปสามศพนะเว้ยกอบกู้เอกราชขึ้นมาให้ได้พี่บางระจันอันยิ่งใหญ่
ไม่ใช่พี่อย่ายิง
เกี่ยวอะไรกับเอกราชวะ
เกี่ยวอะไรวะ
ตีลองตีก่อนลองตีก่อน
ไอ้เหี้ยเหลือตัวพ่อตัวเดียวเลยเหรอวะ
กด เอฟ สาม ครับกด เอฟ สาม คนรอดเรากด เอฟ สาม
กูนี่ยิ่งยิ่งกว่าไอ้ไอ้นี่เว้ยกิ้งก่า
ลองกดคลิกลองกดคลิกขวาดู
กิ้งก่าที่ขี้ใครกิ้งก่าที่ขี้ใครเยอะนะพี่ไม่อาบน้ำ
อันนั้นขี้กากนะฮะกูนี่จะจะพางตัวอยู่ตามต้นไม้เว้ย
คลิกขวาดูครับได้พลัง
พุ่มไม้เหรอพุ่มไม้เหรอ
เราเราคงโง่ไปเชื่อเขาเนาะน่าเสาไฟน่ะเสาไฟน่ะ
จงเปิดเผยตัวมาบอสทาโกยากิเจ้าอยู่ไหน
มึงหิว
คาราด้าคาราด้าไม่ใช่โกยากิคาราด้า
เดี๋ยวอะไร เอ็น พี ซี ที่มันเกะกากูติดบั๊กเลยไอ้บ้าเอ้ย
ตีหัวทีนึงอ่ะ
เนี่ยพี่เขาเดินผ่านพวกนายมาหลายรอบแล้วนายไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยนั่นน่ะเอ้ยนั่นตรงต้นไม้อะไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเออเห็นนั่งอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่ข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะเออน่ะผู้หญิงเสื้อเสื้อเสื้อม่วงเออน่ะนั่นแหละนั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่มึงตี
มันวิ่งมาแล้ว
มึงก็ตีรัวเลย
ไม่ไม่กูกูอยู่ตรงนี้กูกูบอกให้เป็นเป็นแบบว่าฝูงชนสี่ห้าคนมึงยิงระเบิดแล้วมึงรู้เลย
ตาย
พอกูยืนติดอยู่งั้นอ่ะ
สี่ห้าคน
ใช่
อ้าวตาย
ไอ้เหี้ยทีมเราจะแพ้เนี่ยไอ้เหี้ยกูสาเก็บไปสามคนไร้ความหมายมาก
ผมเก็บไปสี่อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละยืนชมวิวอยู่นะนั่นแหละยืนชมวิวอยู่นะยืนชมวิวอยู่นะ
ใบให้ว่าเป็นผู้ชาย
ไอ้ขาเป๋
ครับ
ไอ้คาเป๊
ผู้ชายใบให้
แน่ๆ
ผมว่าต้องต้องเป็นตัวไอ้ชุด
โล้นเสื้อขาวนี่เปล่า
เออลองตบดูสักทีดูพี่เลื่อนเหลือเยอะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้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 ขาเป๊แน่ๆเลย
อะไรครับไปต้องถังอ่ะเออ
ไอ้ขาเป๋ต้องทางอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์ส
ระเบิด
วิ่งไปมันวิ่งไป ไปแล้วมันไปแล้วตบตบ
อะไรอะไร
ระเบิดระเบิดเลยระเบิดเลยเล่นยี่สิบแล้วระเบิดเลย
เอามาจากไหน
นี่นี่ตรงนี้มันอยู่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
นั่นแหละนั่นแหละยืนตีเดียวเพียงไม่ใช่แม่ระเบียงอ่ะตรงระเบียงอ่ะเห็นยืนนานอ่ะ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 
เอ้ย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 
นั่นแหละยิงเลยไม่ได้ เหลือนั่งนาที
คิดเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ว่าไง
สอนไปหันเลย
ไอสัตว์มา
ระเบิดเลยสลัดชีพอ่ะยังไงเลือดเหลือสิบแล้วระเบิดเลยระเบิดในบ้านระเบิดนั่นไงเอฟเอฟเอฟ
ทำไมถือปืนได้วะ
ไอเอฟเอฟอ่ะนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
ใช่ใช่เหรอ
เดี๋ยวอย่าทิ้งท้ายไว้ไประเบิดในเมืองดีกว่า
ทำไมถือปืนได้วะ
เฮ้ยมันถือปืนได้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
มันมีอะไร เดี๋ยวเหตุการณ์เมื่อกี้แม่งเข็มข้าม ข้ามไม่ถึง
ปวดหัวเลย
ถึงกับเงือบเลยนะสิ
ปวดหัวเลย
เอามาจากไหน
ไอหัวห้องเสกใครวะ
ทีมเทพ
เอาละครับ
จบจบ
ก็จบไปดีกว่านะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องน้องๆเพื่อนๆของผมใต้ description นะครับไปกดตามกันได้นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนวันนี้นะที่เข้ามารับชมรับฟังรับดูนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับและขอบคุณทุก dislike ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เงี้ย
เย้
บ๊ายบาย งงอะดิ